สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถสวยๆเข้าใหม่กันอีกแล้วนะ แล้ววันนี้บอกเลยว่าพิเศษมาก คันนี้เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเป็นรุ่นท็อปสุดขับ สี่ ออปชั่นมาให้แบบจัดเต็มมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า คันนี้ภายในบอกเลยว่ากว้างขวาง เป็นรถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอด และราคาถูกมาก ก่อนอื่นไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และอย่างที่บอกนะคะ คันนี้เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง และยังได้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ออปชั่นมาให้จัดเต็มได้อะไรบ้างนะคะ คันนี้ได้กล้องรอบคัน ได้ระบบช่วยในการขับขี่ cruise control เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า มี navigator นำทาง ไม่พอนะคะ ยังได้ฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วย โอ้ ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้ ป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้าน แต่วันนี้นะคะ ร้านไลอ้อนคาร์จัดให้ราคาสุดพิเศษมาก ราคาถูกมากถูกสุดในตลาดเลยก็ว่าได้ เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และคันนี้เป็น Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ วี เป็นรุ่นท็อปสุดขับ สี่ มาในปี สองพันสิบหก นะคะ และสำหรับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้สีสวยมาก เป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวขี้ม้า บอกเลยว่ายูนิคไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะให้มาดูด้านหน้าเลยนี่ ด้านหน้าดีไซน์สวยนะคะ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ มีโลโก้นิสสันดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถบอกเลยว่าร่องรอยการใช้งานน้อยมาก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ออปชั่นเขามาให้จัดเต็มเลยนะคะ และในส่วนของล้อแม็กได้ล้อแม็กอลอยขอบ สิบเจ็ด และได้ยางใหม่ของ YOKOHAMA ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คไม่มีคราบน้ำคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกล้องรอบคัน และนี่เลย มีชายบันไดนะคะ สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ มีระบบ keyless นะคะ โหบอกเลยว่าออปชันเขาจัดเต็มมาก ได้ระบบ push start แล้วนั่นเองนะคะ ได้ตัวรถเป็นสีเขียว สีสวยไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ ดีไซน์ด้านท้ายนะคะ สวยไม่แพ้ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกล้องรอบคัน และอย่างที่บอกคันนี้ออปชั่นจัดเต็ม ได้ฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ ให้กล้องดูเลย คานด้านหลังนะคะน็อตเดิมนะคะ ตะเข็บเดิม ร้านเรารับประกันเลยนะคะ รับประกันตัวโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถดูคลิปนี้ตัดสินใจได้เลยนะคะ ภายในนะคะ สวยมาก ได้เป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งสภาพสวยมาก ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถมือบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ภายในให้กล้องดูอีกทีหนึ่ง ภายในเขากว้างขวาง และเบาะแถวที่สามนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานสามารถพับราบได้นะคะ ลูกค้านี่ สามารถพับราบได้นะคะ วางของวางกระเป๋าเดินทาง วางสัมภาระได้เยอะมากๆ ไปต่างจังหวัดไปแคมปิ้ง บอกเลยว่าคันนี้อเนกประสงค์มากๆ และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และคันนี้นะคะเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีระบบ cruise control นะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ และนี่ฝาท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดจากทางด้านหน้าได้เลยนะคะ มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เซ็นทรัลล็อกมีให้พร้อมใช้งานนะคะ และนี่ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากนะคะ คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้นะคะ ด้วยราคาเขาจับต้องได้นะคะ ราคาถูกมาก และคันนี้ยังได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านี่ สามารถปรับได้แบบนี้เลย นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ปรับพนักพิงได้แบบนี้เลยนะคะ คอนโซลนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อย สะอาดตามากถือว่าใหม่มากนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ให้กล้องดูเลย หน้าจอคันนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เออเชื่อมต่อ โทรศัพท์ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังเพลงได้นะคะ มี map navigator นำทาง และคันนี้นะคะ มาพร้อมกล้องรอบคัน สะท้อนกล้องรอบคันให้แบบนี้นะคะ แอร์เขาเป็นแบบแอร์ดิจิตอลแยกอิสระซ้ายขวาบอกเลยว่าแอร์แยกอิสระแบบนี้ดีมากนะคะ แบบเวลาคนนั่งร้อนหรือแบบเย็นก็สามารถปรับได้นะคะ ไม่ต้องไปรบกวนคนขับนะคะ นี่ปรับได้แบบนี้เลยนะคะ พัดลมนะคะ แรงลมนี่สามารถเพิ่มลดได้นะคะ ปิดอะไรต่างๆมีให้ครบคันนะคะ และเกียร์ก็ยังได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ และมีช่องวางแก้วให้ทั้งหมด สอง ช่อง อ๋อ คันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน บอกเลยว่าดีมากนะคะ และคันนี้นะเข้าศูนย์ตลอด คันนี้เพิ่งเข้าไปเลยนะคะ จะเข้าอีกทีหนึ่ง ระยะที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเลยนะคะ ใช้ได้อีก หนึ่งหมื่น กิโลเลย ลูกค้าได้ไปคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ และพร้อมใช้มากๆ และในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ให้ดูเลย ห้องผู้โดยสารคันนี้กว้างขวางนะคะ น่านั่งน่าใช้มากๆ ได้เป็นเบาะหนังทั้งหมด เจ็ด ที่นั่ง เวลาก้าวขึ้นนะคะ สามารถก้าวขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ และตรงนี้นี่ให้กล้องดูมีสัญลักษณ์นะคะคำว่า X-Trail อยู่ตรงนี้ อ่า เขาจะมีทั้ง สี่ ด้านเลยนะคะ ด้านหน้า ด้าน เออ ห้องผู้โดยสารนะคะ ดีไซน์สวยนะ นี่ก้าวขึ้นได้ง่ายดายมากนะคะ ภายในเขากว้างขวาง นั่งสบายนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไกล คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ใช้ในเมืองก็คล่องแคล่วนะคะ น่าใช้ นี่เบาะเขานั่งสบาย สามารถยืดขาได้นะคะ มีแอร์นะคะ ตอนหลังให้นะคะ เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้ เดินทางไปไหนก็มีแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ สะอาดตามาก รถปี สองพันสิบหก คือถือว่าแบบใช้แบบดูแลรักษาดีมากนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีสิ่งขีดข่วนนะคะ ไม่มียันเลยในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มี ไอโซฟิก มาให้ อ่า สะดวกสบายมาก พร้อมใช้งานมากนะคะ และตรงนี้นะคะ สามารถดึงแบบนี้ ก็เป็นที่วางแขนนี่ วางแขนได้นะคะ ไปไหนเดินทางนี่ มีน้ำสามารถวางน้ำได้ทั้งหมด สอง ช่องนะคะ ดูดน้ำไปด้วยเดินทางไปด้วยสะดวกสบายมากคันนี้ และราคาสุดพิเศษมาก ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ และภายในห้องเครื่องคันนี้จะใหม่น่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้สภาพใหม่มากนะคะ ให้ดูตัวน็อตเลยนะคะ ไม่มีขยับแต่อย่างใดเลยนะคะ ฝากระโปรงใหม่มาก แผ่นมอกนะคะ ยังอยู่ให้ครบคันเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยน่าใช้น็อตไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะคะ และนี่ให้ดูแผ่นเพจนี้อยู่ตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าดูเลย อันนี้เราให้ลูกค้าดูทุกจุดเลยนะคะ ห้องเครื่องใสสะอาด ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใด คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร หรือ สองพัน ซีซี นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เกียร์อัตโนมัติ ขับดีนะคะ ขับสนุก ขับดี และราคาก็ดีมากๆนะคะ ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดฟรี Vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ เงินเดือนหมื่นกว่าบาทก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ และร้านเรานะคะ มีช่องทางการติดต่อไว้ให้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือเว็บไซต์ลูกค้าสามารถโทรหรือทักกันเข้ามาได้เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เออพี่อยู่ต่างต่างจังหวัดจะทำยังไง สามารถซื้อได้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถวิดีโอคอลนะคะ ดูรถกับเราได้ทุกซอกทุกมุม เพื่อเป็นการตัดสินใจเลย และสำหรับการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ไม่สะดวกมา เราก็มีบริการไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านและที่ทำงาน และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกเข้ามารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน ซื้อรถกับเรามีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะร้านเราก็หาง่ายมากนะคะ อยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยเลย ลูกค้าสามารถเข้าโลตัสทะลุข้างหลังได้เลยนะคะ และถ้ามาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map คำว่า ไลออน คาร์ รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และร้านเราก็เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด ร้านเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น และช่วงเย็นๆเราก็มีไลฟ์สด ลูกค้าสามารถโทรนัดเข้ามาดูรถกันได้เลยนะคะ และคันนี้บอกเลยว่าราคาดีมาก ราคาถูกมาก เป็นรถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอด ออปชั่นมาให้จุกๆนะคะ ใครหาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด และก่อนส่งมอบรถ เราก็จะมีบริการทำความสะอาด ล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบรถทุกครั้ง ลูกค้ามั่นใจได้เลย ว่าจะได้รถสวยๆคุณภาพดีแบบนี้ไปใช้แน่นอนนะคะ และสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ